ปลาสดๆนะครับยังดิ้น
ครับข้ามาสดๆเลยครับ
เสร็จแล้วก็มาเจียนฮะ
มาครับ เย็น
ไม่ใช่ อ๋อ เจียนโดยพอประมาณ
ครับ
ดูวิธีการครับ หั่นประมาณหนึ่งนิ้ว
ครับหนึ่งนิ้ว
สอดลึกถึงกระดูกนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการรับประทาน ออกมืออาชีพจริงๆครับ หนึ่งตัว หลังจากนั้นก็
เอาเอาเลยสอง
อีกตัวหนึ่ง อันนี้สองสั่งสองจานเลยครับ
ครับนึ่งมะนาวครับนึ่งซีอิ๊วครับ
อ๋อ เรานึ่งพร้อมกันแล้วก็ใส่มะนาวซีอิ๊วทีหลังด้วยครับ
ครับผม
ต้องเลือกปลาตัวใหญ่ๆอ้วนๆนิดนึงฮะ ข้อสำคัญปลานึ่งนี่มันต้องสด เนื้อต้องสดไม่ได้ไม่ได้ปลาตายฮะ เอาปลาสดๆมาทำเลยครับ
ปลาสดๆข้าวใหม่ๆเลยครับผม
เออไม่นั้นเนื้อจะไม่หวานใช่ไหม
ข้าว ครับ
ก็เอาไปห่อฟอยล์ห่อแบบรองเฉยๆนะครับ
กำลังจะนึ่งปลาแล้วนะ
ก็นึ่งไป อันนี้นึ่งได้กี่ตัว
นี่
สองตัวครับ
ครับนึ่งได้สองตัวนี่ปลานึ่งมะนาว
ไปใส่มะนาวตอนไหนอะพี่ ตอนหลังอะหรือตอนจบ
ครับตอนหลังครับตอนปลานึ่งปลานึ่งสุกเลยครับ
เรามะนาวมาใส่ในนี้เลยหรือว่าไปทำที่อื่น
ทานที่อื่นครับแต่น้ำจิ้มหลังเลย
อ๋อ นึ่งเหมือนกัน แต่ตอนตอนจบเลยหรือตอนใกล้จบที่ว่าใส่มะนาวใส่ซีอิ๊วอะครับ
ตอนจบครับผม
ตอนจบเลย
ครับ
อ๋อ ก็เหมือนเหมือนกันนะ แต่พวกนี้เราไม่ต้องทำเตรียมไหมฮะ เรานึ่งเป็นตัวต่อตัว
ครับอันนี้ปลานึ่งซีอิ๊วครับผมต้องใส่พริกไทยหน่อย
อ๋อ ใส่พริกไทยลงไป แล้วพี่ไม่ป้ายพริกไทยลงไปในเนื้อซอกเนื้อมันเหรอครับ
โอ้มันจะเข้ากันอยู่นะครับ
อ๋อ เข้าไปเอง เราไม่ต้องป้ายให้ให้เปื้อนมือ
อันนี้น้ำตาลครับน้ำตาลกับชูรสครับผม
อืม ใส่น้ำตาลลงไป
ใส่น้อย
ถ้าไม่ใส่นะพี่กระเด้งสองทีถ้าไม่ไม่โดน
ครับอันนี้นี่คิคูแมนครับ
อันนี้อะไรครับเนี่ย อะไรนะ
คิคูแมน
เป็นซีอิ๊วญี่ปุ่นค่ะ
อ๋อ ซีอิ๊วญี่ปุ่นนะ ซีอิ๊วไม่ซีอิ๊วไทยนะ ซีอิ๊วญี่ปุ่น โอ้โห นี่ซึมเข้าในเนื้อครับ
ก็มัน
โอ้หอมครับหอมครับ
ในนึ่งเลยครับผม
เรียบร้อยครับ เดี๋ยวตอนนึ่งกี่นาทีครับอย่างนี้
ประมาณสิบห้านาทีครับสามนาทีนะครับ
สิบห้านาที เรียบร้อยครับ เราดูครับ ผู้ชมของเรา <laughs> นี่นะครับ ก็มาเปิดดูครับ เป็นไงบ้างครับ โอ้
อ๋อสุกแล้วครับ
เนื้อมันจะแยกแล้วเนื้อสีขาว จริงๆเรารู้รู้ยังไงว่ามันสุกหรือไม่สุกครับ
ต้องเอาจ้อนนี่ครับจ้อนซ่อมนี่
จิ้มลงไป
ผมขึ้นลงไปครับเลยครับ
เปิดดูไม่มีเลือด
มันไม่ติดก้างเลยครับ
อ๋อ ถ้าสุกแล้วมันจะไม่ติดก้าง
ครับถ้าไม่สุกมันจะติดก้างเลย
อ๋อ ทีนี้ต้องพิถีพิถันเลยนะ
ครับ
อันนี้ถือว่าสุกแล้วใช่ไหมครับ
ครับสุกแล้วครับผม
ยังไงต่อครับทีนี้
อ๋อแล้วครับ
ก็ออกมายกออกมาเลยครับ ง่ายๆครับ เสิร์ฟทั้งฟอยล์เลยเหรอ
ครับเริ่มต้องคอยเลย
เสิร์ฟทั้งฟอยล์เลย
โอ้
อ๋อ เอาออกสิโถ
ครับอ๋อครับ
ผมก็คิดว่าเสิร์ฟทั้งฟอยล์โถ พี่หลอกผมนี่
งงงง
แหมนี่มุกของเชฟเขาครับเขาจะเสิร์ฟทั้งฟอยล์ การเลาะฟอยล์ออกครับ ค่อยๆเอาปลาเขี่ยไม่เพื่อไม่ให้มัน
ติดเนี่ยครับ
มันติดนะจะเสียความสวยงามลงไป แล้วก็ ถลายออกมาอันนี้ปลานึ่งซีอิ๊ว
ครับนี่ปลานึ่งซีอิ๊ว
อันนี้ปลานึ่งอะไรนะมะนาว
นึ่งมะนาว
เพราะฉะนั้นเนี่ยนึ่งซีอิ๊วรู้สึกว่าจะใช้เครื่องปรุงเยอะกว่า
ครับ
ก็ถ้าเกิดอย่างนั้นใครมากินถ้าเกิดจะให้คุ้มนะครับสั่งนึ่งซีอิ๊วนะครับ
นี่นึ่งซีอิ๊ว
มันจะใส่ซีอิ๊วญี่ปุ่นใส่อะไรลงไป แล้วก็ใส่ผักอ๋อใส่ผักสดๆอย่างนี้เลยเหรอ
ครับผักสดอย่างนี้เลย
ไม่ได้ผักไปนึ่งนะใส่อย่างนี้แล้วมันจะสุกเหรอครับ
สุกครับผม เดี๋ยวจะน้ำมันมาลากอยู่ครับน้ำมันร้อนๆเลยครับ
อ๋อเอาผักโปรยครับ
นี่เป็นพริกซอย
แบตผมจะหมดแล้วเนี่ย พี่รีบจัดเร็วหน่อย <laughs> ยังไงต่อครับ นี่อะไรอ่ะ
นี่ขิงพลอยครับผม
อะไรนะ
ขิงพลอย
ขิงซอย
ครับ
เรื่องซีอิ๊วใส่ขิงซอยแล้วไงต่อครับมา
แปลงน้ำน้ำมะนาวด้วยครับ
อ่าแปลงน้ำมะนาวก็หมายถึง
ทำน้ำมะนาว
ทำน้ำมะนาวนะครับ ปรุงเลยครับใส่มะนาว
น้ำมะนาวสองช้อนนะครับ
แน่นอน
น้ำปลาสอง
น้ำปลา
รสหนึ่ง
ผงรสนิดนึง
น้ำตาลสอง
น้ำตาลสอง
นี่เป็นน้ำจิ้มสามรสครับ
น้ำจิ้มสามรสปรุงไว้เลยอย่างนี้
จอน ครับจอนหนึ่ง แล้วก็ใส่พริกครับ
หนึ่งช้อน ใส่พริกลงไปอันนี้คือนึ่งมะนาวใช่ไหม
ครับ
อ๋อนึ่งมะนาวนี่มันจะง่ายกว่า ไม่ต้องเอานึ่งซีอิ๊วนะครับผมแนะนำว่า ลองถ้าเกิดมาลองสั่งนึ่งซีอิ๊วดูผมว่าท่าทางจะอร่อยนะ แล้วไงต่อครับพี่เสร็จแล้วกระเทียม
แล้วก็กระเทียมครับ
กระเทียมทำอะไรพี่ทำอะไร
ไว้ทุบใส่น้ำ
ใส่ถุงก่อน กระเทียมใส่ถุงแล้วทุบครับ ทำไมต้องใส่ถุงวะ
จะสะดวกไกลครับ
กันมันกระเด็นไม่ใช่สูตรอะไรนะแล้วก็ใส่ลงไปครับที่ถุงใหญ่ๆนะครับซึ่งเตรียมไว้แล้ว คนให้เข้ากัน ตักราดบนบนตัวปลาปลาที่นึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นความเข้าใจผิดของผมมาโดยตลอดคิดว่าปลานึ่งมะนาวต้องเอามะนาวไปนึ่งด้วยนะไม่ใช่นะครับ เอานึ่งเฉยๆแล้วก็ตักราดที่หลังนะครับเป็นสูตรของ
ครับ
ไม่รู้ว่าร้านอื่นเขาสูตรยังไงนะครับของกระชังทองเขา นึ่งปลาแล้วก็มาราดที่หลัง
เรื่องมะนาวครับนี่นะ
แล้วนี่นะครับน่ะ
มะนาว
เอาใส่ไปแล้วนี่
มะนาวสไลด์ครับ
อ๋อสไลด์เผื่อใครต้องการกินแบบเปรี้ยวมากขึ้นใช่ไหม
นี่เขาไม่กินครับความสวยงามนะ
แต่ผมกินทุกทีนะ
<laughs>
ผมว่ามันสะเปรี้ยวสะใจดีนี่สะระแหน่นิดนึง
ครับสวยงาม
แย่ไปนะครับสะระแหน่ปรุง ให้มันดูน่าน่าทานมากขึ้น สองอันนะครับเรียบร้อย
สักสามสี่อันนี้ก็ได้ครับ
น้ำราดน้ำราด โอ้พี่ทำไมใส่เยอะจังเลยสะระแหน่
สวยงามไหมครับ
อืม
อ่า
อ่ะเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วครับ
เอาน้ำราดเนี่ยไม่เอาเอาน้ำราดได้เหรอ พี่ลืมหรือเปล่า ใช่ป่ะพี่ต้องราดใช่ไหม
ครับนี่ต้องราดทำมันนะครับ
เออ อ๋อ ก็เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวก็เอาน้ำราด ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนครับ เอาน้ำมา ใส่ลงไปน้ำเปล่าๆ
น้ำมัน
นี่น้ำมันนะ
ครับเอาน้ำมัน
น้ำมันน้ำมัน
ครับผม
เนี่ยครับยามว่างครูก็จะถ่ายรูปกันเล่นอย่างเงี้ยครับ เป็นคิคุครับ ไม่มีอะไรทำ <laughs> น้ำมันนะครับยังไงต่อครับทีนี้
น้ำมันร้อนๆเลยครับผม
ร้อนแล้ว ทีนี้แปลกมากครับน้ำมันร้อนๆมาทำอะไรผมยังเดาไม่ออก พี่เอาน้ำมันทำอะไรครับ
ราดใส่เนี่ยครับผมแล้วปิ้งครับปิ้งอะไรครับปิ้งหอม
อ๋อราดไปเลยเหรอ อ๋อ ที่แท้มีเรื่องแบบนี้ด้วย น้ำมันครับมาราด โอ้ง่ายครับ โอ้ครับ
นี่นี่น้ำมันงาครับผม
ผมจะจำไปใช้นี่น้ำมันงา
ครับ
ใส่ลงไป เรียบร้อย
เรียบร้อยครับผม
เรียบร้อยครับ นี่
พร้อมเสิร์ฟค่ะ
อันนี้เป็นอะไรนะท่องให้ฟังหน่อย
อ่า ทับทิมนึ่งซีอิ๊วครับ
ปลาทับทิมนึ่งซีอิ๊วอันนี้ทับทิมนึ่งมะนาว
เออทับทิมนึ่งซีอิ๊ว ซีนึ่งมะนาวนี่นึ่งซีอิ๊ว
ครับ
ค่ะ
โอเค